มาดูในช่วงของโสพลชี้เป้ากันก่อนดีกว่านะครับ ในช่วงของการทำกินครับโสพลชี้เป้าครับ วันนี้เราจะพามาดูที่ร้านที่ชื่อว่าเด็ดกระเพรานะครับนะฮะ
อืม
ไม่ได้ขายเฉพาะอาหารตามสั่งอย่างเดียวนะครับ ยังมีในเรื่องของเครปด้วยนะฮะนี่เครปหน้าโหดนะครับโอ้โห
อืม โหดจริงๆ
ชื่อ
เพราะเครปเนี่ยปกติมันจะไม่ได้โหดเยอะขนาดนี้นะคะ
อืมอืมอืม ครับผมอ่าที่ว่าหน้าโหดนี่ไม่ใช่หน้าของเจ้าของร้านนะครับ หน้าของคนขายแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นหน้าของเครปนะครับ เครปที่เขาให้ไส้มาแบบล้นทะลักกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเครปหน้าต่างๆครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะเพิ่มไส้ก็ไส้ละ ห้า บาทถึง สิบ บาทนะครับ ตรงนี้นะฮะอ่าก็เรียกได้ว่านะครับนอกเหนือจากขายเครปแล้วนะครับ ยังมีขายอาหารอื่นๆอีกมากมายครับ อย่างที่ได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ ชื่อร้านว่าเด็ดกระเพรานะครับอ่าแต่ว่าให้ดูเครปกันก่อนนะครับนะฮะ
อืม
นี่ก็มีทั้งไส้สังขยา มีอย่างอื่นอีกมากมายทีเดียวนะครับนะฮะอ่าก็แต่ละวันแต่ละวันก็มีผู้คนให้ความสนใจในเรื่องของการรับประทานเค้กนะฮะเครปเครปนะฮะอ่าก็เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ เราเองก็ไม่ค่อยคุ้นกับเรื่องของเครปเท่าไหร่นักนะครับ
ทำไมไม่คุ้นคะ
คือเคยเห็นแต่ไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่นะฮะอ่าครับผม
โอ๊ยเครปนี่มันก็เป็นแป้งที่เขาผสมมาใช่ไหมแต่อย่าถามส่วนผสมนะ
อืมอืมอืม ครับผม
เพราะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยคนที่จะปาดเค้กให้มันเครป
<laughs> ครับ อะ
ปาดแป้งที่ได้ที่เตาเนี่ย
ฮะ อะฮะ
ต้องมีฝีมือ
ครับครับ
นะคะต้องไปเรียนกันก่อนนะคะเสร็จแล้วก็วางจัดวางเลยหน้าอยากกินอะไรก็วางไปสิ
อืมอืม ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็เอามาวางบนแป้งที่กำลังสุกอยู่เนี่ยนะคะ พับไปพับมา
ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเครื่องเขาจะสุกก่อนนะคะ
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเออเขามีการเหมือนผัดกะเพราเมื่อสักครู่นี้เอามาวางบนหน้าเครปอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
มีหลายไส้มีหลายไส้นะฮะอา
เนี่ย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 มีการปรุงนะคะ เป็นกะเพรานะคะ
ครับ อืม
มีทั้งกะเพราไก่หมูเนื้อทะเลนะคะกะเพรากั้งกะเพราปูไข่ปูเอ็นหอยกะเพราหอยเชลล์
อืม
แล้วก็ยังมีข้าวกระเทียมราดข้าวอื่นๆอีกเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะ ทั้งเครปทั้งกะเพราเรียกว่ามีทั้งข้าวมีทั้งเครปใครอยากจะกินขนมใครอยากจะกินอาหารหลักก็ว่ากันไป
อืม ครับ อืม
ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท เครปหน้าโหดมีให้เลือก ห้าสิบ ไส้ โอ้โห
เยอะมากเยอะมากครับผมอืม
โอ้ ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท
ครับ
เพิ่มไส้ไส้ละ ห้า บาทถึง สิบ บาทนะคะ ส่วนเครื่องดื่มมีอีก โอ้โห สุดยอดมากเลยอ่ะ มีเครื่องดื่มชาหลากหลายค่ะ
ครับ
ชาหอมหมื่นลี้ อืม เป็นชาของประเทศจีนเขาแหละ
อืม
พีช ชานม เผือก ชาไทยนะคะ ตอนนี้เนี่ยงดรับประทานที่ร้านค่ะ สั่งกลับบ้านได้อย่างเดียวไม่มีปัญหาค่ะ โอ้โห นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมวิธีการ ลงแป้งอ๋อ อันนี้เขาใช้เครื่องไม้เครื่องมือเป็นเทคนิคอีกทีนึง
อืม ครับอาครับผม
แล้วก็เอามือมา ใช้ฝีมือมาปาดอีกทีนึงเออนะคะ
อืม ครับๆ
เรียกว่ามีทั้งอาหารเมนูอาหารคาว อาหารหวาน แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ
ครับผม
เรียกว่าถูกใจมากๆเลยค่ะ สำหรับพิกัดของเครปหน้าโหด เด็ดกะเพราอยู่ถนนชัยพรวิถีแยกฟาร์มจระเข้หมู่หนึ่ง ตำบลหนองปรือค่ะ แต่บอกก่อนว่าเขามีวันหยุดนะจ๊ะ หยุดทุกวันพุธค่ะ ส่วนเวลาเปิดปิดเนี่ย สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สามทุ่มค่ะ
ครับผม เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยดีกว่านะครับ นะฮะ อ่า เชิญครับ
ตอนแรกนะครับคือประมาณว่าคือเราผมกำลังจะตกงานนะเนาะตอนนี้ก็เราก็ไม่รู้จะทำอะไรกันเลยมีเพื่อนอยู่คนนึงเราก็เลยปรึกษาเพื่อนก็เลยบอกสูตรมาให้สูตรเรามา แล้วก็ให้คำแนะนำหลาย ๆ อย่างครับ ก็เลย ลองเปิดดู ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะขายได้หรอกครับ ก็เลยเอ้าถ้าเราขายไม่ได้เราคงไปย้ายคงไปขายที่อื่นทีนี้พอเราเริ่มขายแรกๆเออมันถือว่าประสบความสำเร็จมากเลย แบบก็โอเคเลยครับยอดขายใช้ได้ ครับผมประมาณนี้ signature ก็คือมีก็คือ
นำได้เลย
ของถ้าเป็นทางเครปก็มีไส้เป็นพิซซ่าเอ็กต้านะครับ ที่ว่าใส่มี แน่นมากครับไข่พิซซ่าแฮมปูอัดไส้กรอกชีสอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีไส้หวานก็มีลูกค้าสั่งบ่อยก็เป็น นูเทลล่าฝอยทองกล้วยหอมอย่างเงี้ยครับผม
แล้วนอกจากในส่วนของเคฟอะค่ะ ทางร้านมีเอ่อขายอย่างอื่นอะไรอีกแนะนำได้เลย
อ่าตอนนี้ เรามีเพิ่มเติมมานะครับ คือตอนนี้เรามีเป็นข้าวครับผมข้าวกะเพรา อ่า แล้วก็มีน้ำด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ลูกค้าลองมาชิมกันดูรสชาติเด็ดไม่แพ้ที่อื่นเลยครับ ตามชื่อร้านเลยครับ เด็ดกะเพรา ราคานะครับ เราเริ่มต้นตั้งแต่ถ้าเป็นเครปราคาเริ่มต้นจากยี่สิบบาทครับผมเพิ่มไส้อย่างละห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทขึ้นไปครับ ส่วนน้ำเราก็เริ่มต้นด้วยเก้าสิบเก้าบาท อ่า ถ้าเป็นเมนูกะเพราอย่างนี้เริ่มต้นด้วยสิบบาทครับผม ราคาจะไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทครับ
วันเวลาเปิดปิดเลยค่ะ
วันเวลาเปิดปิดก็เปิดทุกวันครับ หยุดเฉพาะวันพุธครับ แล้วก็แล้วแต่อารมณ์พ่อค้า นี่นะครับที่เด็ด <laughs> ค้าจะเกิดสนใจสั่งนะครับ สั่งทางออนไลน์ได้นะครับ มีทั้ง Grab Food แล้วก็ ไลน์ แมน นะครับผม พิมพ์เข้าคำว่าเครปหน้าโหดได้เลยครับ เจอทั้งเครปทั้งน้ำและข้าวเลยครับ
ก็สำหรับ ลูกค้านะคะที่อยากมาทานนะคะสักของดีเมืองหนองหนองปรือเลยก็ว่าได้นะคะก็คือมาที่เดียวครบเลยค่ะมีทั้งข้าวเครปแล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็เป็นของอร่อยด้วยราคาไม่แพงมากค่ะไม่ถึงหลักร้อย
พิกัด
ร้านตั้งอยู่เอ่อตรงสี่แยกตลาดหนองปือนะครับ ติดกับตลาดหนองปือเลยตรงข้ามกับร้านทองครับผม
อ่า นี่ก็ทั้งสองท่านนะครับ น้องวัชรพงษ์วงศ์สิริวิมลนะครับ น้องบูมนะครับ แล้วก็น้องนกนะครับ
อืม
ภรรยาของน้องบูมนะครับ คอยต้อนรับดูแลอยู่ทุกๆวันนะครับ
อืมเครปหน้าโหดนะคะ
นะฮะครับผม อา ครับ
ก่อนที่จะมาขายเครปนี่เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจมาก่อนนะจ๊ะ
อืม อาครับผม
แต่ตอนนี้ขอมีชีวิตที่เป็นอิสระมา
อืม
ขายอาหารและเครื่องดื่ม ดูแลพี่น้องประชาชน
ครับ ใช่ครับ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ
อืม ครับผม
ที่ซอยชัยพรวิถีแยกฟาร์มจระเข้ค่ะ
อา ใช่ครับ หาไม่ ยากนะครับ นะฮะอาครับผม
ใช่ค่ะโทรสั่งกันได้ก่อนเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สาม นะคะ หรือเข้าไปที่แฟนเพจ
ครับ
Facebook เครปหน้าโหด
โอ้โฮ นี่คือโหดนี่ที่ว่าหน้าโหดนี่โหดเฉพาะเรื่องของหน้าของเครปนะครับ
ใช
ที่ให้ไส้เยอะนะครับจนทะลักนะครับแต่ว่าหน้าตาของคนขายนี่หน้าตาหล่อเหลาสวยเลยทีเดียวนะครับนะฮะอาครับผมสวยหล่อ
่ อืม ใช่แล้ว อืมสวยหล่อสวยหล่ออืมนะคะใจดีด้วยเพราะว่าให้ไส้เยอะ <laughs> นะ
สวยหล่อนะครับนะฮะ ครับผม ใช่ครับ ๆแต่เพิ่มราคานิดหนึ่งนะครับ
ใช
แต่ว่าไม่แพงนะครับ
่
ห้าบาทสิบ
อืม
บาทเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะมีผัดกะเพราด้วยนะคะน่ารับประทานเป็นอาหาร
อาครับผมจาก ครับผมใช่ครับ โอ้
พื้น พื้นถิ่นของคนไทยเลยแหละว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับ มีทั้งของหวาน มีทั้งของคาวนะครับเสร็จสรรพ
อืม
รวมถึงเครื่องดื่มนะครับนะฮะ
ก่อนหน้านี้มีที่นั่ง
ครับ
แต่ตอนนี้ต้องกลับไปกินบ้านนะจ๊ะ
อืม ใช่ครับๆอืม
อืม ค่ะ หรือว่าจะโทรสั่งที่ GrabFood Foodpanda ได้นะคะ เขามีบริการสั่งออนไลน์ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ๆ